สวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีมาเจอมิ้มไว้ที่หน้าไซต์งานนะครับรังนี้ก็เจอไว้ประมาณ10 วันละมาเจอตั้งแต่มันเกาะใหม่ๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดเลยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวทิ้งไว้นานเดี๋ยวหายครับ ไปดูรังมิ้มกันนี่ครับรังมิ้มครับท่านผู้ชม วันนี้จะใช้บุหรี่ตัดนะครับ ตัดคอน น้ำครับน้ำ อยู่ที่ต้นมะขามเทศนะครับ ได้มาแล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหม นะ ออกมา ไปไปไปลูก โอเคครับ เดี๋ยวเอาตัวออกก่อนอยู่ตรงนี้ถ่ายด้วยถ่ายด้วย โอเค โอเคครับรังกำลังกินครับ น้ำเต็มๆครับ ถึงแม้จะยังไม่ปิดตานะครับแต่ก็มีทุกหลอดรูรังนะครับ ไปครับ ครับท่านผู้ชม กำลังอ่อนเลยนะครับอย่างนี้กำลังน่ากัดเลยครับ น้ำเต็มทุกรวงรังนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ดำอันนี้น้ำดอกไม้ ใสๆเลย นะครับเดี๋ยวกัดกันสดๆเลยเดี๋ยวชิมกันสดๆเลยครับนี่ครับน้ำมิ้มสดๆจากรังเข้าปากครับโอ้ยเยิ้ม เยิ้มเยิ้มเลยครับท่านผู้ชม ตากล้องผมครับมหาจ้อยให้ชิมกันเลยครับ เอาเลยเต็มเต็มคำอูเต็มคำอู โอ้ยสุดยอดดูหน้าตาครับฟินเวอร์ นี่ครับตัวอ่อนมิ้มครับวิธีการมิ้มวิธีการกินมิ้มนะครับเอาตัวอ่อนมันนะครับ จิ้มกับน้ำหวานครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับจิ้มน้ำหวานเข้าไป ตัวขนาดนี้เขาเรียกว่ากำลังเป็นน้ำนมผึ้งนะครับน้ำนมมิ้มเลยเนี่ยมีประโยชน์มากครับ เต็มเต็มคำครับท่านผู้ชม สุดยอด อร่อยมากครับเนี่ยครับเป็นยาฟื้นตัวอย่างดีเลยนะครับผึ้งมิ้มจากธรรมชาติครับ น้ำหวานนี่จากดอกไม้นานาชีวิตนะครับ ในธรรมชาติของเรา และที่เห็น เป็นขาวๆเขียวๆใต้รังนี่ ไม่ใช่ขี้มันนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเกสรดอกไม้นะครับ เวลาเราเห็นตัวผึ้งตัวมิ้มที่ไปตอมดอกไม้ที่มันติดตามขามันนะครับ มันจะมาหยอดไว้ใต้ น้ำหวานตรงนี้นะครับ อันนี้มีประโยชน์เท่ากับน้ำหวานมาเลยนะครับสำหรับเกสรเนี่ย กินตอนเช้าๆจะรู้สึกสดชื่นครับทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วดีนะครับ แบบนี้เลยครับใครอ่อนเพลียมาจากการทำงานดึกนอนดึกนะครับ กินมิ้มสักคำหนึ่งท่านจะรู้สึกสดชื่นทันทีครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากภาพสวยๆการกินมิ้มอีกสักคำครับ นี่ครับลาไปด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ